มันอุดอู้อ่ะ
คือตอนนี้มันเล่นกับคนโดดอะเอาไหม
เออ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 เอาถ้าไม่มีเอา
เอาปะ เอาเออ
เพราะว่าตรงนั้นมันไกลอะ
คือถ้า เข้าใจ ถ้ามันอุดอู้ไปอ่ะ มันจะกลายว่าแบบถ้าเพื่อนโดนอย่างเงี้ยเว้ยมันจะช่วยไม่ได้แล้วมันจะไม่ทันแล้วพี่มีรถตรงนี้แค่คนเดียวเออ
เข้าใจเข้าใจ
มีรถสอง
ซึ่งมันจะเป็นปัญหาเข้าใจปะ
ใช่
เออ
เออ
ไข่มุกสองตี
ไอ้ม็อก สองตี เพราะว่า
หน้าบ้านผมได้รถคัน
ที่แผนเดิม
ตะเกียบ
ตะเกียบ
ที่พี่
ตี
ที่หนึ่ง
ลงใช่ปะเออเพราะว่าเดี๋ยวทำไมกูเมาส์ไม่ติด เนี่ยอย่างเงี้ย
เพชรมาเอารถลอยดิ
เพราะพี่รู้ว่าไอ้ตรง
ไม่
เออ
เนี้ย
เอาไปดิ
มึงมีรถนี่ว่ะเออ
เออ
โอ้กูได้คัน
พี่รู้ว่าตรงนั้นน่ะ ตีทีมเราลงใช่ไหมตอนแรกพี่ก็เลยปล่อย เพราะว่าหนึ่งเลย
อ่า
ไม่อยาก ไม่อยากสู้ตรงบ้านเนี้ยรู้อยู่ว่าบ้าน มันได้เปรียบเสียเปรียบยังไงอะ
ครับ
แต่คือไอ้ตรง mark สี่เนี่ยคือเรายัดสู้ได้เว้ย มันจะเป็นบ้าน high root สองหลังใช่ปะถ้าจำไม่ผิด
เป็นบ้าน
เออเออบ้าน
บ้านชั้นเดียวหนึ่งหลังแล้วก็
เออบ้านชั้นเดียวหนึ่ง
โดมไฮรูทอะ
เออนั่นแหละคือมันสู้ได้ ก็แผนเก่าพี่ก็เลยแบบให้ไปยัดตรงนั้นก่อนเลยไง
นั่นแหละเอาตามที่พี่ชินเลยพวกผมทำได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไงแต่พี่กลัวเออเข้ามาแล้วแบบเออมาปรับ
เอาเลย ไม่เป็นไรไม่
อะไร
ไม่มันต้อง
เป็นไร
โครงสร้างอะไรอย่างนี้
ปรับอยู่แล้วครับ
เพราะว่า พี่เป็น IGL ไง เพราะพวกผมแบบไม่ได้แบบว่า ไอ้เฮียต้องเอาแบบเก่ากูเท่านั้นนะกูเล่นได้แค่แบบนี้ไม่ใช่เว้ย ที่เสนอได้อะไรได้หมด มันคือทีมของเราเรา
โอเคมันคือทีมของเราละ
มึง มึงยังไม่เข้าใจเหรอกู
เฮ้ยเองแม่งหล่อว่ะ
เออเข้าใจว่าพี่เก่งๆอยู่ว่าแบบเออแต่แบบว่าอันนี้ก็เนี่ยถือว่าไอ้นี่ไปเลยเว้ยแบบเข้าใจตรงกันว่า
ยังมีเออเก่ง
ไม่ต้องเก่งอะไรแล้วพี่
ไอ้กล่องลงแล้วมึงได้รถไหมน่ะ
ใช่ไหมเองแม่งหล่อ เองอ้วนไปหน่อยต้องลดน้ำหนักหน่อยก็ดี
จริงๆอะโดดจากเนี้ยไปถึงนู้นอะมันโดดถึงได้
ๆมีรถกันทุกคนไหมเนี่ย
เฮียอะไรเฮียขอ
แล้วนะเนี่ย
มีทุกคน
ยามี
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
230 ออกเลย
เจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวพี่ พาเล่นเร็ว
สิบ11 2 3 4 5 6 6
230 นะ
ต่อขวบไกลเลยดิ
เกือบไม่ถึง
ไม่มี
มีคูณสามให้ เออทำไมเก็บสโมกไม่ได้
เราเริ่มจากตรงไหนก่อนวะ
เดี๋ยวเรามูฟตัดไปข้างล่าง
ตะเกียบมีนะบอกไม่ยังวะ
บอก
บอกไว้ก่อน
ยัง
แล้ว
เออ
เดี๋ยวเรามูฟข้างล่างเลยแล้วเราไปขึ้นสองตรงเนี้ย ขึ้น คนเดียวหรือสองคนก็ได้ แต่ต้องมีคนหนึ่งมาเล่นตรงนี้ให้ก่อนมาสี่อ่ะ เพราะว่ากันพวกที่แบบมูฟไลน์นี้ไง อ่ะออกเลยออกเลยออกเลย
มามามา
เอาจริงๆแล้วตอนแรกแบบเล่นเล่นแผน ที่เราเล่นกันนะคือแบบ ทำไมมันเก่งพี่รู้สึกว่าเอ้ยกูเก่งๆว่ะแล้วแบบกูเล่นไม่ได้อ่ะ แต่ก็พยายามแบบพยายามนะพยายามแบบคิดให้มันออก
เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนว่าที่จะเออมาแบบ นั่นแหละ
เหมือนมันเล่นยากอะแผนที่เราเล่นเล่นกันอะคือมันไม่ได้ยากสำหรับพวกเราหรอกแต่กูเนี่ยกูเพิ่งมาแล้วกูไม่เข้าใจไง
ใช่ใช่
เออ มันโหมันต้องหลายอย่างอะมันต้องแบบได้เล่นแผนนี้บ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆเดือนหนึ่ง ประมาณนั้นนะมันถึงจะรู้ว่า
อ่า
เออต้องทำยังไง
อันนี้ตอนนี้พี่คิดก่อนเลยมั่นใจทุกอย่าง Your game your rule อย่าก่อน
อะ อะไรวะ
Your game your rule
เล่นเวลาต้องติดติดกันหน่อยนะตอนโมบอะ แล้วก็ตอนก่อนจะออกอะ
ตอนนี้คือกล้องช้านะ
รถร้อยหายนะมีคนลงอะไรเนี่ยบ้านซ้ายมีอ่ะ
อาจจะมีคนคิดแบบเราประมาณตี้สองตี้นะ
ถ้าแบบเนี้ยแล้วถ้ามีคนดักสะพานในกล้องตายแน่ จังหวะเกม 4 เริ่มต้นเกมมาเจมสั่งโอเคขึ้น
อ้าวโทษ ไอ้เอ้ย
นี่ตกใจเลยอยู่ดีว่าสวัสด
เอาจริงๆว่ากูเลยโคตรกดดันตัวเองเลยแบบกดดันชิบหายเลยแบบโคตรกดดันเลยเฮีย
นี่ไปซ้ายเลยป่ะเลี้ยวซ้ายยาวเลย
ใช่เลี้ยวเลี้ยวยาวเลยเราไปไล่ถนน
เล่นเหมือนตอนนี้พี่มา test อะดีแล้ว
อ๋อตอน
ปกติผมชอบบรรยากาศตอนพี่มา test มากกว่านะพูดถึง
ใช่เหรอ
พี่ดูเฮฮากว่านะ
ชิวๆอะเออ
อ่ะ
เออพี่ดูชิลอ่ะ
ไม่ต้อง กดดันตัวเองอะ
<laughs> ก็ตอนนั้นกูแบบกูมาแบบกูไม่คิดอะไรเลยอ่ะกูก็มา take ของกูสไตล์กูกูเล่นของกูแต่พอมาได้ลงจริงๆปุ๊บเอ๊ะ เล่นไม่เป็นสไตล์กูเลย แล้วเปลี่ยนแผนเล่นเออมัน
เซต reset
reset ใหม่หมดกูตื้อเลยกูอะไรง่าย คือแบบ เราไม่ได้ ทำแผนนี้มาเออ เออประมาณนั่นแหละ เหมือนมัน เริ่มแผนใหม่อ่ะเออ เฉพาะตัวพี่นะ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้พี่คนหนึ่ง แล้วดักนี้สองคนส่องใครที่อยู่ฝั่งตรงเนี้ยส่องตรงนี้ให้หมดเลยนะ ส่องให้ชัวร์
ถ้าเป็น scope ไกลขึ้นไปด้านบนทีเลยไม่มี scope ไกล
กูไม่มีระบบเลยว่ะ
พี่มีแค่คูณสาม
มีได้ดอทเดี๋ยวอันนึงอ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวส่องได้อยู่คิดว่า
เอามาให้กู
คูณ
พี่มี
เก็บของกันก่อนเนาะ
แปดแล้วกูไม่
คูณสามให้อันหนึ่งอ่ะ
เอาผมไม่มีเลย
เออจอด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 ตรงไหนวะเดี๋ยวพี่จอดให้
เอา
รถร้อย
ตรงเนี้ย
เฮีย
อยู่ปะกล้อง
น้ำมันหมด
ให้พี่จอดให้ตรงนี้นะ เสิร์ชไว้โอเค
ต่อไปก่อนที่น้ำมันหมดหารถแบบ
ร้อยอยู่ร้อยอยู่ร้อยอยู่
เออเพชรไปเอารถร้อยไป
ให้มาเอา red dot ไปดิ
ไอ้กล้องลงกล้องดอกไปเลยตรงนั้นแหละกล้องวิ่งลงไปเอารถร้อยหน่อยดิกูจะส่องต่อ
แป๊บนึง
ยังไงมีรถร้อยอยู่
drop ให้กู drop เลย
เนี่ย ดอกอลิสดอทเฮียอะไรของมึงไงเมื่อกี้
เอาเลยเอาเลยกูมีร้านแล้วตอนอ่ะ
เออมันไม่มีใครเอามันก็วิ่งไปเก็บ
มันปรับแผนให้มองเห็นหรือยังวะเฮีย
ไม่ใช่คูดอะไรวะ
ถ้ามองไกลๆอย่างงี้พี่มองไม่เห็นวะ
เออ
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวดูให้
ถ้าไปตรงขวาตรงเนี้ยน่าจะมองเห็น ก็เดี๋ยวเราจะเล่นออกขวา
ฟาร์มได้ปะเนี่ยไม่มีสโคปไกลเนี่ย
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยมีเวลาอยู่ได้หลังหนึ่งสองหลังอะ
แต่ไม่มีน้ำปะมีเยอะมาก
เก็บไปเลยกูไม่มี
โซน
เก็บ
นี้
เหี้ยอะไรเลย
ไว้เก็บไว้
มีปะมีปะ
ตอนนี้ปั๊มมาตามปั๊มผมยังไม่เห็นนะ
แป๊บนึงพี่กำลังดู
ฟาร์มไม่เห็นใช่ปะพี่ไปก่อนนะ
เออรอแป๊บนึง ปั๊มมาไม่เห็นปั๊มไม่เห็น100%
ตัวแล้วตรงนี้มีคนป่ะตรงนี้มีคนป่ะเป็ด
ชัวร์ชัวร์
mark สี่แป๊บนึงไม่มีไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มี
เออ โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวเข้าปั๊มเสร็จปุ๊บพี่รอนะเรารอทิมสามแยกคือบ้านนี้นะที่เราจะทิมอ่ะ
อ่า
โอเค ส
กูเป็นแล้วไอ้เหี้ย
ที่
าธุอย่ามีคนนะมึง
ไมต้ามีคน
กูเป็นแล้วที่เสียงจอพี่เจมาแล้วกูหันหลังอ่ะ กูเป็นแล้วกูเป็นแล้ว รถเราเหรอ
อ๋อ
กูมียา
<laughs>
bandage 10
อาทิมมาทิมมาทิมมาทิมตอนนี้ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
เฮ้พี่ กำลัง
ได้ที่ mark สี่เลยใช่ไหมไม่ใช่ทีพีอะ
ใช่ mark สี่เลย
เพิร์ดเอกกูแบ่งได้เพชร
เออเก็บมา
ไมต้ามีคนตะกี้ไม่มีใครแจ้ง
จะได้ส่วนเอเควะมีใครแบ่งอ่ะ
แบ่งได้แบ่งได้
บ้านบนนั้นมีคน
ด่วนด่วนเลยครับ
ครับครับครับ
บ้านนี้มีคนเห็นไหมเนี่ย
แต่นะมี9 ป๋องอ่ะสีฟ้าใครเอาป่ะ
เอาอยู่มีป้องเดียว
เจมลืมแจ้งนะบ้านนี้
จะเล่นสองฝั่งเงี้ยแล้วก็หาคนไปเล่นตรงนี้ด้วยคนหนึ่ง mark สี่
พักสี่จะเล่นเนียนหรือเล่นเปิดเสียงอ่ะถ้าเล่นเนียนผมไปก็ได้ผม
เล่นเปิดเสียงครับเล่นเปิดเสียงไม่เนียนเปิดเสียงให้หมดเลย
ถ้าไม่เนียนผมไม่ไปเพราะผมไม่มีสโคป
เออเปิดเสียงให้หมดเลย
เพชรไปฮะ
เออ ไม่รู้ใครยิงกูมา
บ้านเนี้ย เป็น point ถัดไปนะที่เราจะเอาอะ
เฮ้ย
ไม่รู้ใครยิงผมมา
เฮ้ยอย่าชนกู
ระวังระวังเด้อ
กูมีคูณสี่
เจมไม่ได้แจ้งเพื่อนไมต้ากับ
โอ้ยอยากได้หายแล้ววะ
มาร์คห้ามีคน
เอาเลนออกไปใช้ดิ
มีแล้วกูมีแล้ว ไม่มีอะไรเลยอะ
เอาไปเนี่ยกระสุนทองยาน้ำเนี่ย
รถเรามันน้ำมันหมดตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
บ้านหน้าเงียบ
ป้าข้างหน้ากดมารัวๆเลยนะพวกฟาร์มอะไรพวกเนี้ย
มึงไปอยู่อีกฝั่งดิมึงจะได้ดูต่อ
ไปดิกล้อง เอารถไปด้วย
โอ้ขวาไกลก็เงียบว่ะโอเค
รถไว้ฝั่งมึงอะไร มึงเก็บไม่ได้ กูได้คูณไกลแล้ว
มันเก็บไม่ได้ยังไงวะบ้านนั้นไอ้เหี้ย เนินตรงนี้มันเก็บได้
หกเหลือไหม
ในไมหน้าไมต้ามีแถวๆโซนรถร้อยนั่นแหละแล้ว
มึงไม่ต้องเสียเวลาเดินกลับ
โซนไหน
ก็
มาเอารถ มาจังหวะมูฟ
โซนเนี้ยมี
ดูตรงนี้นะเพราะว่าโซนเนี้ยพี่มองแต่แรกไม่เห็นนะ
จำอะไรเครื่องบินได้ครับปะ นี่เนี่
จำได้
โล่งหมดเลย
ยอยู่เนี่ยที่ยิงอยู่อะพี่มันยิงอยู่มันยิงอยู่
จำได้จำได้ เออ
ตามที่หน้าเราเส้นผมโล่ง
ตรงเนี้ย สองที่ไม่มีเนี่ยสามที่ที่พี่ทำไว้
กล้องไปเช็คบ้านนี้
เช็คเออเช็คบ้านนี้เช็คบ้านให้หน่อย
ฟรีๆแบบดีๆดิเออ ไปเช็คดิเดินขึ้นหลังเนินได้แต่ save ตัวเองด้วย
เอ๊ะรู้เรื่อง
อันนี้มีแล้วแน่ๆ mark สองอะ เฮียห้าวจัดด้วยปีหลังคา
มาร์คหนึ่งกลัวมี
เข้าไปเลย mark สี่ก่อน mark สี่ไป
mark สี่ขวาโอเค
เดี๋ยวเรา
มาร์คหนึ่งมีนะ
ใช่เดี๋ยวเราจับขอบ ฮะ
mark หนึ่งมี
มาร์คหนึ่งมี
ก็มีไง
มีเหรอ อ๋อโอเค
คูณสี่สองอันอ่ะใครจะเอาอีกวะ
เอาหรือไม่เอา
ไม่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 เอา
เอาคุณสิ
เอาคนเดียวใช่ไหม
ไอ้แม่คุณหกอยู่บ้านสามชั้นกูเนี่ยวิ่งข้ามมาดิ
เออ
แล้ว
อย่าลืม
จะไปข้างหน้าก่อนไหมบ้านนี้โล่ง
บ้านเนี่ยได้เนี่ยบ้านหน้าผมเนี่ยได้เลยเข้าเลยเข้าเลย
ใช่ถ้าบ้านโลกไปก่อนครับ
เข้าเลยเข้าเลยป่ะ
ผมเก็บ ไปเอารถแป๊บนึง
กูไปเอาคุณหกแป๊บ ชั้นไหน
ถ้าเราเล่นบ้านเนี้ยเวนเนี้ยจะตันหน่อยนะเพราะว่าเราต้องตีเราต้องเดินตีอย่างเดียวเลย
มัน
แบบว่าต้องไล่ตีไปทีละทีละตีอ่ะ
เริ่มดีขึ้น
ประมาณว่า เหมือนฟาร์มอย่างเงี้ยเราก็ต้องตีนี่เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตีนี่อีกประมาณนั้นอ่ะ
อ่า เข้าใจเข้า
ตรงนี้ได้แล้วเราไปอย่างงี้ได้เว้ยเพราะว่าเข่าขวา
เออเหมือนไม้ต้ามันจะออกด้วยเมื่อกี้
ที่ไม่เห็น ใช่
ไปได้ดิไปได้เวลายังมียังเหลือถ้าจะไปอ่ะ
ไปดิไปไปไปเพราะว่าเข่าขวานั้นไม่มี
เออเออ
ไปดิ
เดี๋ยวเราเล่นแช่วงนะ โอเคปะ
เออ
ยาพอมีไอ้เพชรเอา first aid ก่อนเปล่า
เออเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะโอเค
จังหวะถ้าจะเล่นแช่วง
คือ เล่นแช่วงคือต้องแบบ
พยายามถามเพื่อนด้วยว่ามียาไหม
คือเราขึ้นเขานี้ได้ใช่ปะแบบเขาตรงเนี้ยคือต้องห้ามเปิดเสียงอะ ก็คือเราจะตีตีหลังมันอย่างเดียวอะให้พวกมันคิดว่าหลังเคลียร์แล้วเราก็รอแบบเอาหลังมันอย่างเดียวอะ
โอเคพี่ เดินตีเอา
เออเดิน
มีก้อนเดียวแต่น้ำกูเยอะมาก
ไม่มีก้อนเดียว
เอาไว้คนละอัน
กระจายกันหาข่าวเลย เดี๋ยวพี่ส่องบันเหตุข้างหน้าให้ กูว่ากูเห็นเหมือนไม่มีคนอะเมื่อกี้
ผมว่าเคลียร์หมดแล้วนะ
ตรงเนี้ย เงียบ เงียบชิบหายเลย
เฮ้ยเหี้ย
ผมว่าถ้าจะเดินตีเริ่มจากมาสองดีเปล่าพี่ว่า
ก็ดีแต่ว่าเรา ออกวงไปฟาร์มหาข่าวเลยออกหาข่าวเลย
กำลังไปให้
นี่แหละแบบเนี่ยแบบเนี้ยที่พี่เล่น
สั่งเลย
ก็คือจะเล่นแช่วงอยู่อย่างเงี้ยเข้าไม่ได้กูก็ไม่เข้าอ่ะ รอจนกว่าวงสามจะบีบเข้าวงสี่ถึงจะเข้าจริงๆเพราะว่า มันต้องเข้า
มันเป็นคนเปลี่ยนรถของผมอ่ะเส้นนี้มีคนเล่นนะเนี่ย
เออไม่เป็นไร
อาจจะเปลี่ยนนานแล้วเปล่า
คือมึงส่องแค่ข้างหน้ามึงส่องแค่โซนนี้แค่โซนนี้เลยเราจะรู้เลยว่ามีคนหรือไม่มีคนแล้วเข้าได้หรือเข้าไม่ได้
รับทราบรับทราบ
มาร์คสี่ไม่มีชัวร์แล้ว
ใช่
ใครเป็นคนยิงอยู่ด้านบน
ข้างบนมี
เอออันนี้ข้างบนเลยเว้ย
โอเค
บ้านเนี้ยบ้านนี้เลย
แม่วนขวาออกหาข่าวขวาต่อเรื่อยๆ
บ้านเนี่ย ไม่
ขวากว่า
ได้
ว่ะเสียงมันขวาว่ะ
บ้านหน่อยว่ะขวากว่าบ้านหน่อยมึง
มาเริ่มเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนี้ดีกว่าป่ะ
แถวๆเนี้ย
ประมาณนี้เว้ย
เออ mark สี่
เออไปเริ่มเอาสีแล้วก็เดี๋ยวเราเดินตีเลยเพราะว่าวงไม่หนีเราละ วงจะจบแถวๆเนี้ย ถ้า เดาไม่ผิดนะ เดี๋ยว เออเดี๋ยวเรา reset แล้วเราก็เตรียมตัวเลย
เดินเหรอ
ใช่เดินครับเดินตีอย่างเดียว เพราะพี่พามาเล่นเวยาก
ไอ้แม็กทำอะไรวะ ไอ้เฮียแม็กทำอะไรมันเนี่ย
แต่โซนข้างหน้าเรามันก็เงียบๆอยู่นะ
แป๊บนึงอะ <laughs> รถชน
มีแค่ขวาตอนนี้ที่เรารู้
เออเห็นปะ เห็นซ้ายว่าถ้าพี่พาไป คือถ้าเล่นอยู่นั้นน่ะ
วงจะบีบเลยแม็ก
เราจะเล่นแบบไม่มีเฮียอะไรเลยเว้ย
ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเลยอยู่แถวเนี้ย
ไม่ดับเครื่อง
กลับแล้ว ยาว
อยู่แถวเส้นผมนะ
เคเพชร
โอเคโอเค ทางซ้ายเห็นปะ
มีรถมูฟซ้ายๆอยู่อ่ะ เฮ้ยมันน็อกกันอยู่ โอ้ยสัตว์จะตายแล้วไอ้เหี้ย
กู
โทษเลย
ก็ว่าบอกแล้วนะว่าอย่าเพิ่งยิง
ลืมโทษมันคิวพีอะ
เออคิวฟรีก็ช่างเดี๋ยวเราจะรอตีมันวงสี่น่ะ
พี่ออกซ้ายไปได้ปะผมเล่นขวาคนเดียวเอง
ได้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  มึงเล่นขวามึงรอเข้ามาอย่างเงี้ยเออ
ผมรอกินวงเลยมันอยู่หินตรงเนี้ยสโมกกันอยู่
ขึ้นรถ
รถไม่อยู่ตรงกลาง
เสร็จแล้ว
ผมยิงล้อไปแล้วคันนึงอะ ไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ยเหี้ยรอดได้ไงวะ ไม่โดนไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยบ้านซ้ายมีปะเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจว่ามึงเปิดจุดทำไมเนี่ย
ให้เพชรเล่นไปก่อนเลย
เออให้เพนมันเล่นไปคนเดียวให้เพนเปิดไปคนเดียว ซ้ายมา
รถมาซ้ายเรา
รับนะรับนะรับนะ
เข้าหรอเปล่าวะ
ต่อหน้าเราปะเนี่ย
ถ้าเข้ามารับนะ
เออ รอรอรอ
รออยู่
มันยังไม่รู้เรานะ
เรียนอยู่พี่ผมเรียนอยู่
ไม่ได้ยินตัวหนึ่ง
มุมไอ้กล้องเนียนไม่ค่อยสวยนะ
ตัวชัวร์ อันนี้ตัวที่สอง
ยิงใครอ่ะ ยิงที่อื่นใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่
มันตีกันเดินเดินไปตุ๋ยมัน
ไม่ยิงไม่กล้องอ่ะไม่ได้ยิงมึงฮะ
ไปตัวนี้มันน็อกอยู่มันน็อกอยู่
ได้
ไปเดินเดิน
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้
เดินเดิน
ทำได้
เหี้ยมันไม่
มา
ไอ้กล้องเปิ
ได้น็อกมันไม่ได้น็อกมันนั่งไอ้สัตว์เอ้ย
ทำอยู่
ขึ้นมาขี้แล้ว
ไป
ดว่าวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อย
นิ่งเดิน ตี
บน
เรา
เนียนได้
หัวผมมี
เข้าที่เล่นให้ได้ก่อน
บนหัวผมมีบนหัวผมมี
หัวตรงไหน
ใจชิดผมชิดผม
รถมาซ้ายรถมาซ้ายพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บเจ็บ
นัดเดียวนัดเดียวค่ะนัดเดียว
กูเนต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 
เออ
ไปถึงแล้วร้อนนะ
ไอ้ชิดกูมีไว้เป็นระวัง
น็อกน็อกน็อกมันน็อกมันน็อกมันน็อก
สวยพี่สวย เพื่อนมันอยู่ข้างล่างไฟบาสอ่ะ
เพื่อนมันอาจจะอยู่ข้างหน้าเว้ยตรงเนี้ย
เพื่อนมันอยู่ข้างล่างซ้ายในหลุม
เฮ้ยมันอยู่มันตีกันหิดอยู่
ขอเก็บขอบไกลก่อน
แม็กแจ้งเพื่อนหน่อย
สักครู่
เฮ้ยพี่ฟังมีคนอ้อมมาอย่างนี้
ไหนโอเค
เรารีบปิดมันได้นะไอ้ข้างล่างเนี่ยเราได้แต้มฟรีนะ
ร้านมา
เออมีนี่ดูในหลุมเต็มเลย
เรายิงไปมุกไปอ่ะ
มันมีคนอ้อมมาเส้นผมนะดูด้วย
ติดกู
ไอ้ตรงชิด W ตัวนึงเนิน W
เปิดละ
มึงดูเวต่อด้วยนะ
ส่งหนึ่งคนไปคนนึง
วงไกลนะเว้ยวงไกลนะเว้ย15 วินะ ไม่มีรถด้วย
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ครับพี่
เราเดินตัดซ้ายไปเราไปเล่นตีกับไพทันดีกว่า
ขวาน่าจะกลับไปเอารถเขียวละ
พวกไพทันเล่นเห็ดปะเห็ดมันเล่นได้อะ
ใช่ใช่
เราเดินยัดเห็ดเลยปะล่ะ
เอ้ยจำได้ไหมว่าตรงเนี้ยเล่นได้นะโซนเนี้ยจำได้ปะ
อ่า จำได้
ที่เราไปโดนมันตี
แต่
แต่เราไม่มี
แตกอะ
เราไม่
บังเกอร์กันรถนะเว้ย
มีรถนะเออ
ไปเห็น
เราจะโดน
เราน่าจะไปเอา
มันการเห็นมันไกล
อันตราย
แต้มจาก
เราฆ่าเห็น
ยิงฟรี
ซ้ายนะเมื่อกี้
ได้นะ
เฮ้ยมึงเงียบกว่านี้
ผมว่าเราตีเห็ดไหม
ใช่ใช่ฝั่งเห็ดมันตีกันอยู่เราไปแจมได้
ต้องตีนะเล่นตรงเห็ดอะเราไม่มีรถ
เออ
ถ้ามาเล่นเนี่ยมันจะเป็นเป้านี่ให้เราเว้ยเรากดหัวมันสบายเลยครับ
ใช่
กล้องเดินเช็คซ้ายด้วย
ไปดูซ้ายก่อนโอ้
รอก่อนไอ้ก็ถ้าไม่ชัวร์อย่าเปิดเสียงนะเว้ย
เออ
มันขี่มิตี้ขี่ออกขวาไปอ่ะเหมือนมันติมันหนีไป
ไปไปไปค่อยๆไป
มันขี่ไปอย่างนี้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพชร
ค่อยๆไป เออ
สองตัวตอนนี้เสียงแค่สองตัวนะเหตุอ่ะ
เราลงเห็ดเลยดีกว่าวะ ครับ
น็อกเนี่ย IFN เนี่ย
เออ
มินิ SR
ได้ยินแค่นั้น
กระบอกหนึ่ง
ใช่หรอคนละก็บอกเหรอ
แม็กเดินซ้ายตามไอ้กล้องไปได้ปะกูเล่น
เดี๋ยวพี่
เออ
ในตรงเนี้ย
ดูซ้ายไกลนะพี่ไม่ได้ดูช่วยนะเว้ย
เออ
กูจะขอเช็คหลังก่อนกูไม่
ดูวงด้วย
น่าในเห็ด
อยากโดนตีตูดอะ
ผมไปเล่นในบ้านว่ะไอ้เหี้ยมันไม่เล่นนอกบ้านเลยไอ้กูเห็นในชั้นสองตัวไอ้ชั้นหนึ่งตัวนึง
รอเอาชัวร์
เห็นแค่ตีนว่ะเห็นแค่ตีนว่ะลุมบ้านได้ปะ
ตรงนี้มีคนเล่นตรงนี้มีคนเล่น
กูยิงได้นะกูยิงได้นะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอายังเอายัง
แป๊บนึง
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ว่ะมองไม่ได้
ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
มันวิ่งออกมันวิ่งออกมันวิ่งออกรอ
รอ
โล่งแล้วตัวนึงอ่ะกูยิงฟรีเลย
มึงทำไปเลยมึงทำไปเลยแต่มึงฟังกูนะ mark สี่มีตัวหนึ่งชัวร์ๆอยู่บนรถ
ออกมาเอ้ยมันจะปั๊มยามันจะปั๊มยาแน่นอน มันปั๊มยาแล้ว
ยิงได้ยิงยิงยิง
ยิงเลย
เนาะ
เข้าเลยเข้าเลย
เน็ตเช็คชั้น
เข้าเดิน
ตัวนึงอยู่
สอง
หัวกู
ในโล่งในโล่ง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 320
แป๊บนึงในเห็นมีอีกตัว
ไม่หมดแล้วมันออกไปแล้วตัวนึง
โอเคโอเค
น่ายิงตรงสโมกฟรี
กล้องยิงดิ
ตรงกองรถอะตรงกองรถอะ
ตายหมด
ไม่ต้องเก็บของแล้วไอ้เหี้ยมึงยิงก่อน
โอเคเพื่อน เราได้รถเราได้รถ
mark สี่พี่มีตัวหนึ่งนะ
กูเคลียร์ของแป๊บนึง
โอเคพี่เจมส์
เออ
มาสี่โอเค
น่ายิงตรงมา
เนี่ยเรามีรถเนี่ยเอารถเก็บเข้าวงดิ
เรื่องไหนแล้วเนี่ย
ออกดิออกดิออกดิ
มีต้องเอานะ
เรามีรถอยู่ใช่ปะ
มีสองคัน
มี
หาข่าว
โอ้โหกูโคตรอยากให้ไป
พิพิธภัณฑ์
ไปนี้ออกไปนี้ออกออกหมด
เฮีย
โอ้
เลย
ไหน
ยมึงอย่าเกิน
เอาหมดเลยใช่ไหม
ออกหมดเลยออกมาเลยสองคันสองคันออกไปสองคัน
ชัวร์ไหม ไปไปไปทีม
เร็วรถจะโดนจอดแล้ว
สโมกดิเหี้ยก่อนออก
โอ้
ไปด้วย
อะไร
ยเฮียโอ้ย
เพชรมากู
ได้ไหมน่ะ
พี่มา
ได้
ได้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 ไปเลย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 
กำลังแป๊บนึง
ซ้ายซ้ายหักซ้ายเลยแม็กขวามี
ออกซ้ายไปเลยทิ่มตรงไปเลย
เออ แป๊บนึงเมื่อกี้เดี๋ยวความ สวยมากกล้อง เอ้ยอย่าเพิ่งโทรไป
เฮีย
ลง
โหเฮียโดนว่ะ
เฮ้ยสโมกดิ
ไปสมองให้ พอสมองพอแล้ว
จุบคนเดียวจุบคนเดียวแล้วก็ดูฝั่งนี้
ไอ้กล้องชุบ
เออ
กูชุบเอาโอเค
ไอ้กูชุบเอง
โอเคโอเคโอเค
นึกว่าเมื่อกี้เดินมาชุบไง
แล้วก็มึงดู mark สี่ด้วยนะมึงดูตรงเนี้ยระวังนะ มันอาจจะมีคน
ได้พี่ได้
เพชรมึงมีเวลาเก็บรถปะ
เหลือเศษอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวชนมึงต้องเก็บอ่ะ รถมาแล้วรถมา
ไอ้รถขับออก
รถมา
แล้วรอหน่อย ระเบิดอะไรอ่ะเซตไว้ดิ
มาขับอ้อมมาขับอ้อม
ขับอ้อมไปทางมาพี่เจมอ่ะ
เก็บรถดิเอา
เฮียเมา smoke
พี่เจมส์เก็บรถ
แป๊บนึงเมา smoke ว่ะ
มันอ้อมไปทางมาพี่เจมอ่ะ
เอาระวังนะระวังนะระวังนะ
เออโอเครู้เรื่อง ไรพวกตรง mark ยาวกูอะมันไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละพวกที่ขี่นั่นแหละ
นั่นแหละคือคันนั้นแหละคือคันนั้นแหละ
นั่นแหละคันอ้อมไปทางมาพี่เจมอ่ะ
อ๋อที่เดียวกันเหรอ
ใช่
มันน็อกกันอ่ะ
เฮ้ยรอ
ไปกับบนเขามาดิ
เราดู
ร้านเลย ตายโอ้โหยังไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่ได้หรอ
โอ้ตายเลยว่ะเฮีย
ขอ first aid หน่อยดิไม่มีเลย
ไม่มีเหมือนกัน
มี ดอกไว้ที่สามอันนะมาแบ่งกัน
ตอนนึง
แม่กันมีกี่อัน
กูมี4 อันเอาปะ
เออพี่เอาไปสองเลยพี่เอาไปสองเลยบอกที่แม่กัน
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
airdrop ตกไปเหี้ย
ไอ้ดอกหน้าบ้าน
โอ้ยเราตัวบ้านใครเอาเปล่า
ไอ้เหี้ยเงามา
เอาเหอะไอ้เหี้ย
ไม่เอาอะ
ยังไงก็ต้องเอาไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นปืนนัดเดียวกูก็อยากยิงอ่ะกูก็อยากได้เหมือนกันอ่ะ
แต่เอาจริงๆกูอยากได้เกาะแล้วเนี่ย
ได้ถ้าเป็น LBO ไปเลยวงนี้มัน
อุ้ยไอ้เหี้ยคิวฟรีแป๊บนึง
อันไหนเพชรเรียกกูได้
มันต้องเป็นมุมรถอ่ะ
อ๋อไอ้ตรง mark สองปะ
ตรงเสียงรถ SLR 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 เสียง SLR
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ซ้ายมือ
ที่มัน
ใช่มาสิ
พี่ใต้ shelter
เหลือตัวเดียวใช่เปล่าใช่ปะที่กูบอกตอนแรกอ่ะ
เออใช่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 
ครับพี่ครับเอ้ยเห็นหัว
ไป
อ๋อแล้ว smoke smoke smoke
ปะไฮไลท์ผม เห็นปะเห็นปะ
ไปแล้วไปแล้ว
ตายตาย
ตายไปเลยเออ
ในดอกเป็น MK อ่ะ
เอ้ยมีซ้ายอีกนะ
มีตัวเออมีตัวซ้าย
เมียท้ายไกล
ซ้ายมา smoke มาเดี๋ยวผมเล่นให้ก็ได้พี่ไปหาข่าวข้างนอกก็ได้เดี๋ยวผมเรียกยิง
smoke อยู่
หาข่าวไม่ได้เลยดิ
ลองดูพี่
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตัวซ้ายตายแล้ว
เหลือแค่
โอ้แม่ง
ซ้ายสุด
ที่เล่นตรงไหนวะหลุมเฮียอยู่ไหนวะ
ไม่ได้อีกแล้วไอ้เหี้ย หลายตัวแล้ว
mark
หลุมตรงนี้ปะ
เราไม่ได้
หนึ่ง mark หนึ่งมีนะ mark หนึ่งมีนะ
เออตอนตรงนี้ก็มีอ่ะ
เราค่อยๆเล่นได้แล้วเว้ยตรง
ภาวนาแค่ให้
ไอ
เนี้ย
วงเข้าเราอะแค่นั้นแหละ
กลับไปทิ่มขอบ
มันตายแล้วครับเพชร
พิพิธภัณฑ์
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคเพื่อน
วงเราดิ
เล่นได้ขอบบ้านไม่ได้เฮีย
โอ้โหเฮียวง
เราต้องทิ่มขอบพิพิธภัณฑ์เล่นแล้วเว้ย
มาสี่ยังไงสิ
ฝั่งนี้มันโล่งหมดแล้ว
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไอ้เฮียทิ่มตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
แทง ก็ต้องแทงกำแพงแล้วก็เล่นนอกกำแพงได้นะ พูดถึงอ่ะ
เนินตรงนี้เออจะไม่ทิมก็เนินตรงนี้มันยังเล่นได้อยู่นิดนึงอ่ะ
เพราะ
แต่มันจะโดนข้างในออก
อ๋อออกมา
เรา
มาก่อนแล้ว
ข้างนอก
ฝั่งนี้เราเคลียร์หมดแล้ว
เออ
ถ้าสมมติว่าเราแชร์กับมันตรงกำแพงได้ไหมอ่ะนี่คือ
ถ้าเปิดน็อกได้คือ
ไม่ได้เฮียมึ
แพงยากอยู่มันต้องปิด
เฮ้ยนี่เหมือนมันน็อกว่ะเหมือนมันน็อกเลย
เฮ้ยเปิดเหมือนน็อกเลยปะ
เออเอาปะ
ไปดิ
งเล่นกำแพงเนี่ยสี่
ไปดิ
มาคันนี้มาขับเต็มๆหน่อย
ตัวได้เลย
เอ้ยเฮ้ย
เอาบอกไว้ ขับดิ ไปช้ำๆ
เดี๋ยวรถให้กูคันหนึ่งนะ
เออเหลือคันจะพังไว้
ทำอยู่มันอยู่ใน
วิ่งผมวิ่งไหนวิ่งขวานะมาร์คหนึ่งนะ
หน้าประตูหน้าประตูมันออกมาแล้วริมรั้วตัวหนึ่ง
ทีมขวาโดนขวายิงนะเพชร
กูเห็นแล้วตรงนั้น อย่าไปวัดดิอย่าไปวัดดิ
สามก็บอก
ริมรั้วเจ็บมาก
จะน็อกแล้ว
เนี่ย
ไม่น่าเลยกูไม่น่าออกไปเลย
โคตรเยอะ
เออ
ถ้ามันใกล้ๆอย่าพยายามอย่าเคมายพี่
โอเคโอเค สวย
ตรงมึงได้เลยปะกูต้องช่วยใช่ไหม
มา
มันยิง
อยู่ซ้ายหน้าประตู
มุมนี้มึงไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมันมีตัวยิงอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
กล้องตรงมึงมีเลยนะเว้ย
เออ
เฮ้ยทำไมกูเน็ตแหลกจังวะ
ในห้องอะกล้อง
ไฟไปดิกล้อง
ไปแล้ว
ดึงก่อนได้กล้องไม่ต้องรีบดึงก่อนอย่าวัดสุด
ไฟได้เฮีย
เออกูปั๊มยากูปั๊มยา
เราอยู่ในวงแล้วเว้ยมึงลองโดนระเบิดนะปั๊มที่เดิมอ่ะ
option ดิ
ปาไฟเข้าไปได้ปะ
option ไถมันดิเฮีย
แล้วก็
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอเลย
ติ่มเลย
ข้างเนี่ยตรงกูมาเนี่ย
ไม่ เออตรงไอ้เพชรมาทิมช่วยเพชร
กล้องหามุมโคบไอ้เพชร
รอนะ
เจ็บตัวนึง
สวย
สวยเพชรอีกตัวนึงเจ็บ
เหลืออีก ต้องรีบเนาะใจเย็น
โอ้ยกูร้อนมันปั๊มยาสิเย็ดแม่เอ้ย
โอ้ยเฮีย ไม่ใช่ตรงไอ้เพชรตรง
ปาไฟขวากว่านี้หน่อยได้ปะแต่มุมเมื่อกี้แหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ
หลังห้องเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยมั้งสาม
เออตรงนั้นแหละกล้องในบ้านด้วย
รอเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วกล้อง
โอ้ยเย็ดแม่
สโมกปิดบังมันไว้อะ
ไม่น่าเคไม้แม่ง <laughs> ไม่มีเฮียอะไรดีเลยเคมองเคไม้เนี่ย
ง่องสโมกปิดฝั่งโน้นดิ
ต้องออกจากมุม
ช้าด้วยแอนิ
รอดอยู่รอด
นี้ว่ะ
เมชันมันช้า
ไปอยู่
กูต้องออกจากมุมนะ
มึงคานไปเล่นนี่เลยได้ปะวะขอบเลยอะ
เออใช่กูต้องออกจากมุม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงอย่าลืม
ไม่ได้ข้างบน
มันเป็นรูเยอะไม่ใช่เหรอ
mark สี่ดิ ไม่ได้
ไม่ขอบ
เนี่ย
แค่ขอบฝั่งเราอะ
อ๋อ
แบบเนี้ยนอนอย่างเงี้ยแต่อยู่ขอบอะ
เออเออเออ
เออเนี่ยข้างหน้า
ตรงนี้ก็พอเนี่ย
แค่นี้ก็พอมั้งเออ
เออ
รอรับข้างหน้ามึงเลย
เฮ้ยเสียงพวก mark สี่มาหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออที่มึงนี้ละ
รอฉกเอาแต้มนะ
มันรอรับกันอยู่
มึงสโมกปิดที่เดิมกล้อง
หมดแล้วทุกอย่างกูหมดแล้วเหลือแค่แฟน3ลูก อัดยาแบนเดด
นอนไว้ก็ได้เว้ย
ถ้ามึงเล่นตรงนี้เปิดมุม
นอนดินอนดิ
ด้านหลังยิงมาไอ้กล้องโฟกัสหลังดิ
นอนไว้
เข้าไปนอนข้างในได้ปะ
เข้าในเลยเข้าใน
ซ้าย
เข้าข้างในได้ปะ
เลยก็เข้าในเลย เข้าในเลยเชื่อกูมันนี่ลองนี้แหละ
ขวามา
โอ้ เหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเต็มที่